สวัสดีค่ะ ป้าทุนดีก็ไปวัดไอ้ไข่มาค่ะ จริงๆแล้วชื่อว่าวัดเจดีย์ส่วนการเรียกว่าไอ้ไข่เนี่ย เขายืนยันค่ะว่าให้เรียกอย่างนี้เพราะไอ้ไข่ตายตอนเด็กนะคะ สิ่งที่ห้ามบนก็คือบนเรื่องคนตกน้ำอะค่ะ เพราะไอ้ไข่ตกน้ำตายนะคะ ป้าทุนดีไปช่วงพลบค่ำ ทำให้บรรยากาศในวัดเนี่ยก็โล่งค่ะ ที่จอดรถสะดวกนะคะ แต่เห็นบรรยากาศของคนที่มาแก้บนน่ะ น่าจะแก้บนด้วยการรำโนลามโนลานะคะ เสียงดัง เสียงหัวเราะ เสียงของคนมีความสุขอะดังลั่นไปทั้งวัดนะคะ เดี๋ยวฟังบรรยากาศนะคะ ป้าทุนดีบังเอิญมีธุระไปย่านเกาะพีพีนะคะ ก็เลยไปเที่ยววัดไอ้ไข่ด้วยนะคะ ช่วงนี้นางรำนะคะ นางรำนายรำมโนราก็เลิกงานนะคะ เห็นว่าได้ทิปกันมากมายนะคะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว